พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า คำพยานชีวิตโดยคุณโดวิงเกิร์ต อาริโซนา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องโอกาสครั้งที่สอง และข้อพระคัมภีร์หนุนใจ ที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ สิบแปด ข้อ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ขณะนั้นเปโตรมาทูลพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้า หากพี่น้องของข้าพระองค์จะกระทำผิดต่อข้าพระองค์เรื่อยไป ข้าพระองค์ควรจะยกความผิดของเขาสักกี่ครั้ง ถึงเจ็ดครั้งหรือ พระเยซูตรัสตอบเขาว่า เราไม่ได้ว่าเพียงเจ็ดครั้งเท่านั้น แต่เจ็ดครั้งคูณด้วยเจ็ดสิบ คุณโดวิงเกิร์ตเป็นพยานว่า
ผมมีพี่น้องที่เป็นชายสามคน เป็นเด็กผู้ชายที่ซุกซน อยู่ไม่นิ่ง การเล่นสนุกแบบเด็กๆของพวกเรา ทดสอบความอดทนของพ่อแม่ บางครั้งมีคนหนึ่งในพวกเราทำบางสิ่งที่ผิดพลาด ทำให้พ่อแม่ต้องลงโทษ ผมจะต้องขอโทษอย่างจริงใจ บางครั้งต้องหลั่งน้ำตา แต่พ่อแม่ก็อธิบายอย่างชัดเจนว่าท่านรักและให้อภัยผม เหมือนกับว่าเหตุการณ์ละเมิดกฎนั้นไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน พระคัมภีร์มีเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับการกลับใจและการอภัย เรื่องราวของการอภัยที่ชัดเจนที่สุด สำหรับผมคืออุปมาเรื่องบุตรน้อยหลงหาย ชายหนุ่มเรียกร้องมรดกของเขาออกจากบ้านไปใช้ชีวิตสำมะเลเทเมา สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง หลังจากนั้นกลับบ้านด้วยความละอาย เขาไม่สมควรได้รับการอภัย แต่พ่อของเขาต้อนรับเขากลับมาด้วยความยินดี เราทุกคนทำผิดพลาด แต่การได้รับการอภัยมีพลังอำนาจเมื่อเรายกโทษให้ผู้อื่น เราจะหลุดพ้นจากความขมขื่นและความโกรธ เมื่อเราได้รับการอภัย เราจะหลุดพ้นจากความรู้สึกผิด และความละอายต่อบาป การได้รับการอภัยนำเราไปสู่ความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับพระเจ้าพระบิดามากขึ้น เมื่อเราเข้าหาพระเจ้าด้วยการกลับใจ ขอโอกาสอีกครั้ง พระเจ้าจะทรงให้อภัยเสมอ ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าทรงมอบโอกาสที่สองให้กับข้าพเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อคนที่เราต้องยกโทษให้ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงเมตตา ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงให้อภัยข้าพระองค์ทั้งหลาย ครั้งแล้วครั้งเล่า ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะทำตามแบบอย่างของพระองค์ เพื่อที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะสามารถยกโทษให้กับผู้อื่นได้ง่ายขึ้น อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ